วันนี้ผมขอเริ่มต้นจากข่าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเป็นเรื่องราวของความคืบหน้าของการจัดงานยนต์เทียนพรรษา มรดกล้ำค่าเมืองอุบลเรานะครับซึ่ง มีการจัดแถลงข่าวไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในขณะเดียวกันในช่วงของการแถลงข่าวก็มีผู้ที่ออกมาคัดค้านและก็ดูเหมือนว่ากระแสของของการคัดค้านในสื่อออนไลน์ค่อนข้างจะ กว้างขวางเป็นอย่างมากทีเดียวครับล่าสุดนี้ก็ปรากฏว่ามีการประชุมกันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้คือได้มีการยกเลิกนะครับไม่ใช่ยกเลิกเป็นการปรับรูปแบบนะครับเป็นการปรับรูปแบบของ งานเทียนพรรษาใหม่นะครับโดย ได้มีการปรับโฉมใหม่ส่วนจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามรายละเอียดกันนะครับจากทางด้าน ทางด้านแฟนเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีครับ โดยทางด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีบอกว่าอุบลปรับรูปแบบยนต์เทียนพรรษางดการรวมเทียนที่ทุ่งศรีเมืองจับจัดตามคุ้มวัดลดการรวมคนห่างไกลโควิด สิบเก้า เน้นชมผ่านออนไลน์อยู่ที่ไหนก็เที่ยวได้ครับนะฮะ อันนี้เป็นการปรับโฉมนะครับหลังจากที่มีการประชุมกันมาหลายรอบแล้วนะครับหลายรอบแล้วก็ดูเหมือนว่า ทางด้านจังหวัดเองก็รับฟังความเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับและก็มีการประชุมกันล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้ครับณห้องประชุม พรหมราชศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับทางด้านนายสุภสิทธิ์กเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายเกริกชัยผ่องแผ้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีและก็ภาครัฐภาคเอกชนรวมทั้งหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้มีการประชุมเพื่อหาข้อยุติของการจัดเทศกาลโยนเทียนพรรษาณทุ่งศรีเมืองเพื่อเป็นการลดการรวมคนและก็เป็นการรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชน ผลจากการประชุมมีมติร่วมกันครับ นั่นคือเห็นชอบให้งดกิจกรรมเทียนพรรษาณทุ่งศรีเมืองทั้งหมด และก็ใช้สื่อออนไลน์เพื่อการ สื่อสารสร้างการรับรู้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดขณะนี้ครับ โดยจะมีการปรับรูปแบบนะครับ งานเทียนงานเทศกาลยนต์เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมโดยจะมีรูปแบบของการจัดงานดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งคือ จะมีการอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานและข้อผ้าอาบน้ำฝน อัญเชิญไปประดิษฐานณวัดมหาวนารามหรือว่าวัดป่าใหญ่นะครับ เพื่อถวายในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีการรำไม่มีการเคลื่อนขบวนตามเส้นทางแต่ประการใดครับ สอง กิจกรรมการโยนเทียนพรรษางดการรวมเทียน นั่นคือว่าไม่มีกิจกรรมการรวมเทียนที่บอกว่าจะมีทั้งประเภทแกะสลักติดพิมพ์และก็เทียนโบราณ สิบเอ็ด ต้นนะครับ ณบริเวณทุ่งศรีเมืองครับ แต่ว่าจะให้จัดอยู่ที่คุ้มวัดของแต่ละวัด ก็คือ สิบเอ็ด วัดที่ว่านี้ครับ และก็มีการประดับตกแต่งที่วัดของตนเองครับ สาม กิจกรรมการแสดงอัตลักษณ์วัฒนธรรมพื้นถิ่นของศิลปินของศิลปินพื้นบ้าน จะทำโดยการบันทึกเทปของแต่ละคุ้มวัดครับ และแต่ละอำเภอไม่มีการรวมคนเพื่อนำมาถ่ายทอดสดผ่านออนไลน์นะครับ สี่ นะครับ กิจกรรมมรดกล้ำค่าเมืองดอกบัว ที่จะมีการจัดที่พิพิธภัณฑ์นิทรรศการนิทรนิทรรศการเทียน ผ้าเมืองอุบลใบลานสำคัญสถาปัตยกรรมเก่าของเมืองอุบล จะมีการจัดทำเพื่อเน้นทางสื่อออนไลน์อย่างเดียวครับ และก็ห้าคือกิจกรรมทุ่งดอกเทียน ซึ่งอาชีวะเองเป็นเจ้าภาพนะฮะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนี่คือได้รับมอบหมายจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ให้จัดกิจกรรมทุ่งดอกเทียน ปรากฏว่าย้ายจากทุ่งศรีเมืองครับ ให้นำไปประดับตกแต่งและก็ประกอบพิธีบริเวณที่ประดิษฐานเทียนพรรษาพระราชทานที่วัดมหาวนารามครับ นะฮะ ที่วัดมหาย้ายจากทุ่งศรีเมืองไปที่วัดมหาวนารามแทน ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้มีการปรับแนวทางของการจัดงานครับ แต่ให้คงอัตลักษณ์ของเทศกาลเทียนพรรษาอุบลราชธานี โดยไม่ได้เชิญชวนให้คนในจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ามาเข้าชม แต่เพื่อ แต่เพื่อการถ่ายทำแต่ว่าจะมีการถ่ายทำและก็ส่งภาพออกสื่อออนไลน์ไปทั่วประเทศและก็ทั่วโลกตามคำขวัญที่บอกว่าอยู่ที่ไหนก็เที่ยวอุบลได้ครับ หรือว่าอยู่ที่ไหนก็เที่ยวเทศกาลเทียนพรรษาอุบลได้ครับ นะฮะนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ก็คือมีการปรับโฉมใหม่หมดเลยครับ ซึ่งการประชุมครั้งนี้ก็มีนายสุภกิจกเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ และก็นายเกริกชัยผ่องแผ้วนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมประชุมด้วย แล้วก็มีตัวแทนจากเทศบาลนะครับ ก็คือเทศบาล นครก็นายกเทศมนตรี เทศบาลนครอุบลนะครับ แล้วก็มีประธานหอการค้า นะฮะเข้าร่วมประชุมด้วย และก็รวมทั้งทางประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับหัวหน้าสำนักงาน และก็ดูเหมือนว่าจะมีทางด้าน เท่าที่เห็นนี้ ไม่เห็นตัวแทนจากอบจ.นะครับ ไม่เห็นตัวแทนจากอบจ.แต่ว่าเห็นตัวแทนจากทางด้าน เห็นตัวแทนจากททท.นะฮะ แต่ว่าไม่เห็นตัวแทนจากอบจ.เข้าร่วมประชุมนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะ ปรับเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ใช้ นี่ฮะ มอตโต้คำขวัญนี้ครับ นี่ครับ ตามนี้นะครับ อุบลปรับรูปแบบยลเทียนพรรษางดการรวมเทียนที่ทุ่งศรีเมืองจัดตามคุ้มวัดลดการรวมคนห่างไกลโควิด สิบเก้า เน้นชมผ่านออนไลน์อยู่ที่ไหนก็เที่ยวได้ครับผม ก็แล้วก็ดูเหมือนว่าทางด้านพี่น้องประชาชนทางด้านออนไลน์นะครับก็ดูเหมือนว่าเห็นด้วยกับมติดังกล่าวนะครับตัวอย่างเช่นคุณนิสาศิริโรจน์นานันนะเห็นด้วยอุบลรอบโลกก็บอกว่าขอบคุณและขอบคุณค่ะ และก็มีอีกคนหนึ่งคือคุณสุควร ติถาวรนะฮะ นี่แหละคือสิ่งที่ควรทำแล้วก็เอางบที่จัดงานนี้ไปจัดซื้ออุปกรณ์แสดงว่าท่านไม่ได้ติดตามข่าวนะฮะท่านไม่รู้ว่าเงินนี้มันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เสนอแนะว่าไปซื้ออุปกรณ์ของโรงพยาบาลนะฮะจะดีกว่านะครับแสดงว่าท่านขาดการติดตามข้อมูลข่าวสาร แล้วก็อีกคนหนึ่งบอกว่าขอบคุณที่ฟังเสียงประชาชนนะครับ นะฮะก็หลายคนนะฮะออกเสียงเป็นอย่างนี้ครับนี่ก็คือในเรื่องราวของงานแห่เทียนนะครับก็ลงเอยอย่างนี้ครับก็เป็นการสะท้อนว่าทางด้านภาค รัฐเองก็รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งก็พยายามที่จะลดกระบวนการปรับรูปแบบมาหลายครั้งประชุมก็หลายครั้งสุดท้ายก็คืองดการรวมการรวมเทียนที่ทุ่งศรีเมืองแต่ว่าแล้วก็งดขบวนแห่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีมติไปแล้วเดิมทีบอกว่ามีการงดกิจกรรมประมาณ เจ็ดแปด กิจกรรมนะครับ แต่ว่าล่าสุดนี้คือเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเลยครับนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากทางด้าน จังหวัดอุบลราชธานีเราจากการประชุมที่ห้องพรหมราชเมื่อวานนี้ครับ ไปถึงทางด้านการพยากรณ์อากาศนะครับอุณหภูมิของจังหวัดอุบลราชธานีเราในช่วงเวลาตีสี่ที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเวลาตีสี่ที่ผ่านมาอุณหภูมิอยู่ที่นะครับ ยี่สิบสี่จุดแปด องศาเซลเซียสครับและก็พยากรณ์ว่าอุณหภูมิต่ำสุดในเช้าวันนี้นะครับ ยี่สิบหก องศาก็ไม่น่าจะใช่แล้วเพราะว่าตอนตีสี่ก็ ยี่สิบสี่จุดแปด องศาสูงสุดในบ่ายนี้ สามสิบสาม องศาเซลเซียสฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในวันนี้ครับ เมื่อวานนี้อุณหภูมิสูงสุดนะครับ สามสิบห้าจุดศูนย์ องศาพระอาทิตย์ตกเย็นวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีพระอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้เช้าเวลาตีห้ากับสี่สิบเอ็ดนาทีครับ ส่วนข้อมูลอุบัติเหตุนะครับ ตั้งแต่เวลาหกทุ่มเป็นต้นมาจนถึงเวลาหกนาฬิกาของเช้านี้ครับ เช้านี้มีคนไทยเราตายคาที่ทั่วไทยไปทั้งสิ้นจำนวนสี่ศพครับบาดเจ็บไปหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายส่วนเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันจันทร์นะครับตายคาที่ทั่วไทยไปทั้งสิ้นจำนวนสี่สิบเอ็ดศพบาดเจ็บไป สองพันสี่สิบ รายตัวเลขตายสะสมตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นมาจนถึงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับตายคาที่ทั่วไทยไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบหก ศพ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตายไปแล้ว เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบหก ศพบาดเจ็บไป ห้าแสนสามพันห้าร้อยแปดสิบสาม รายซึ่งถ้าเผื่อดูตัวเลขระหว่างคนบาดเจ็บล้มตายจากอุบัติเหตุนะครับมากกว่า โควิด สิบเก้า นี้ประมาณร้อยเท่าครับผมนะฮะประมาณร้อยเท่าเลยนะฮะ และก็จังหวัดอุบลเราก็ได้รับเกียรติจากประเทศไทยนะครับเป็นจังหวัดที่มีสถิติคนที่บาดเจ็บจากอุบัติเหตุครับอยู่ลำดับที่ห้าของประเทศไทยนะครับ ตัวเลขตอนนี้อยู่ที่เกือบ สองหมื่น รายครับ ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมานี้ครับอุบลเราก็ได้รับเกียรตินะครับให้อยู่อันดับห้าของประเทศไทยนะครับบาดเจ็บสูงสุด หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง รายครับอยู่อันดับห้าของประเทศไทยครับ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนิดหนึ่งนะฮะ ครับ อันนี้คือผู้ที่บาดเจ็บสูงสุดนะครับ นะฮะ อ่ะไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการครับถ้าเผื่อใครที่ ต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์นะครับตรงไปอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขาก็มีความพร้อมมากทีเดียวเครื่องมือครบครันทันสมัยและก็พื้นที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายนะครับความเครื่องมือครบครันทันสมัยนี้เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้และก็รวมทั้งการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการ ให้บริการล่าสุดนี้ครับเสี่ยแจ้ไพบูลย์คำศรีครับเพิ่มการให้บริการคือเป็นตรอครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนนะครับโดยเปิดบริการทุกวัน สองโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็นทุกวันนะครับแบบ One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี การรับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนครับ นะฮะเรียกว่ารถมาเอกสารมาคนมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตบริหารจัดการให้ ง่ายจริงๆครับคุณก็กลับไปทำงานกลับไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านต่อหลังจากที่เขาบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งนะครับคุณนพรตอนนี้รถเรียบร้อยแล้วนะครับกรุณามารับเอกสารคืนได้ครับ โทรแจ้งล่วงหน้าเลยนะครับจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับกับสถานตรวจสภาพรถอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเปิดบริการแล้วครับทุกวัน สองโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็น One Stop Service ครับ แต่ว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดแวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราเพราะว่าช่างจะรู้ว่าสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนขนาดไหนจึงจะสวมใส่แล้วสบายตาครับนี่คือ อุบลการแว่นครับประสบการณ์สามารถช่วยได้ครับตัวเราเองก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้นะฮะสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ที่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีนะครับอุบลการแว่นผมเองก็เพิ่งไป <coughs> เปลี่ยนเลนมานะครับแล้วก็เปลี่ยนกรอบแว่นตามาเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ